มึงเป็นใคร โดนัทชิ้นละ 39 บาท เมนูนี้นะคะขายอยู่ที่ชิ้นละ 39 บาทนะคะ
เข้าใจแล้วค่ะว่าแบบเป็นตำแหน่งแบบมีตำแหน่งไว้เฉยๆอะแต่มีคนสั่งการอีกที
อันนี้คือ
นึกว่าเป็นหน้าแจ
ต่อยด้วยได้ปะ
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำตอนนี้นะคะเขามีกระแสเป็นโดนัท 3,900 ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราขอสวนกระแสค่ะ เป็นโดนัทชิ้นละ 39 บาทค่ะ เรากำลังคำนวณต้นทุนกันว่ามันเป็นไปได้ไหม แต่เราคิดว่ามันเป็นไปได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำโดนัท 39 บาทกันนะคะทุกคน เป็นโดนัทแบบจิ๋วๆนะคะ แล้วก็ทำเองนะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทำเอง เป็นโดนัทแบบเอาไปทอดอะทุกคน
เราไม่แน่ใจคือโดนัทปกติเขาเอาไปอบหรือเอาไปทอด โดนัททุกอย่างคือทอดเหรอ อ๋อโดนัทคือทอด
อ่ะนั่นแหละมันก็ไม่ได้แปลกอะไรหรอกทุกคนเราแค่จะมาทำกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของเรากัน แล้วก็ไปทำกันเลยค่ะมึงเป็นใคร
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๊น่ากลัวมากเลยอะ
อย่าทำแบบนี้นะ ทำไมอ่ะ กลัวเหรอ
เดินมาเงียบๆด้วย
ตอนแรกมันขำนะ ตอนแรกที่ขึ้นมาบนตอนแรกมันขำ
แล้วใส่ชุดขาวอ่ะแล้วใส่ชุด
อะไรอะขอดูก่อน อิว
มันเป็นพิกเซล
สวัสดีค่ะเรากลับ
มองเป็นไม่เห็นใจ
ไม่เอาแด้น่าเกลียดอ่ะ ไม่ใช่น่าเกลียดเป็นโรคกลัวรู อะไรที่เป็นรูรูอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาทำขนมกันนะคะ สืบเนื่องจากช่องแจ้ทำขนมไปเมื่อวานแล้วเหลือทองนะคะ แล้วก็มาให้เราเนี่ยดีใจมากๆเลย
ให้ เป็นพี่น้องกัน
คานกันมาเกิดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อคานตามกันมาเกิด
ขั้นตอนแรกนะคะ ในการทำโดนัทเนี่ยเราจะใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปก่อน ใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไป เมนูนี้นะคะขายอยู่ที่ชิ้นละ 39 บาทนะคะ ขายชิ้นละ 39 บาทนะคะเผื่อใครไม่ได้ยิน แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ อันนี้น้องโมของเรานะคะตวงให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวโมซูมตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เป็นน้ำตาล เดี๋ยวจะให้คนตัดขึ้นให้นะ
เราเหมือนหุ่นเชิดในกันนะคะเหมือนหุ่นเชิดแบบว่าแค่มาทำอ่ะ
อ่ะแล้วอันนี้เนี่ยเป็นเกลือนะคะ ใส่นิดเดียวพอเดี๋ยวขึ้นให้แล้วกัน มันไม่ยากนะทุกคนโดนัทอ่ะ
โดนัทชิ้นละ 39 บาทเนี่ยถือว่าราคาดีมากเลย เราต้องทำให้ได้ 20 ชิ้นขึ้น
อ่ะอันนี้คือผงยีสต์นะคะ ไม่ใช่ผงฟูอ่ะเห็นปะพี่แค่ลองภูมิ
ผงฟู
พี่แค่ลองเชิงตัวเอง ผงฟูเสร็จแล้วใส่ยีสต์ลงไปนะคะ ยีสต์เนี่ยช่วยทำให้แป้งเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรมีชีวิตมากยิ่งขึ้นมันจะหนึบหนบหนึบหนับหนึบหนับต่อไปนะคะ เป็นอ๋อเสร็จแล้วนี่ต่อไปเราจะใส่ไข่ไก่ก่อนนะคะ เป็นไข่ขาว
ใส่นมก่อน
เอาใส่นมก่อนนะคะผิดค่ะ อันนี้เป็นนมจืดธรรมดาทั่วไปนะคะ ไม่ต้องใช้นมอะไรที่มันขนาดนั้นใช้นมอันนี้ขนาดนี้แหละ แล้วก็คนเขาให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ระวังหน่อยนะคะ
พี่ใส่ไข่ไก่เลยค่ะ
แล้วก็ใส่ไข่ไก่นะคะมีคนกระซิบบอก นี่นะคะใส่ไข่ไก่ลงไปได้เลยเพราะว่าดิฉันเนี่ยจะถนัดเป็นพวกของคาวมากกว่าของหวานเนี่ยไม่ถนัดแต่ก็ทำได้โบขายชิ้นละ39 บาทนะวันนี้
ไม่ซื้อ ทำไมอ่ะ
ให้พูดอีกทีหนึ่งอุ้ยใส่เสื้อสีแดง
แล้วไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแค่พูดแค่แค่พูดเฉย
แล้วเราใส่เสื้อสีเหลืองเหรอ
สีเหลืองเลย
ฮะ เราชอบเสื้อสีเหลืองเหรอ
โคซี่นะคะใครอยากซื้อคนตัดคะขึ้นให้ประมาณ5รูปโคซี่5รูป
เนี่ย เสื้อสีเหลืองอ่ะ
ขายดีมาก
มันก็มันสุ่มเสี่ยงนะ
เราเป็นพันธมิตรกันเอ้ยเราเป็นศัตรูกันดิเหลืองกับแดงเนี่ย
เราขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าสูตรของเราเนี่ยเป็นสูตรกะนะคะกะว่าอร่อยแน่ๆอย่าพูดอย่างนี้เพราะว่าลูกค้าอยู่กันเต็มเลยเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าของเรา
กะไปก่อนเดี๋ยวอร่อยเอง
โอ้
โบคนก่อนดีกว่ามั้งเดี๋ยวค่อยพูด
โบ เมื่อวานแจ้ทำมายงชิดทำมาตรฐานไว้ดีมากเลยนะ
ใช่
โทษนะคุยกับใครอยู่อ่ะ
โอ้
คุยกับมา
อ๋อโอเคโอเค <laughs> ถามให้มั่นใจจะได้ตอบถูก
พี่อย่าเพิ่งใส่นมพี่ใส่เนยก่อน
โอเค
อาหุ่นเชิด
เป็นหุ่นเชิดอีกแล้ว
เข้าใจแล้วคำว่าแบบเป็นตำแหน่งแบบมีตำแหน่งไว้เฉยๆอะแต่มีคนสั่งการอีกที
อุ๊ยเรานี่ปากดีจริงๆเนาะ
ยงตลอดเลยวะ
อันนี้เราสาธิตให้ดูสำหรับคนที่แบบไม่มีอุปกรณ์หรือว่าไม่มีอะไรเลยนะคะ สูตรก็ไม่มีนะคะในหัว เราสาธิตให้ดูนะคะมันจะเป็นแบบนี้ แต่ความจริงอะแป้งโดนัทอะมันมีสำเร็จนะทุกคนถ้าใครแบบไม่อยากมาทำอะไรแบบนี้ก็ไปซื้อแป้งโดนัทสำเร็จได้
ทำไมพี่นวดแป้งแปลกๆ
ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันไม่เหมาะกับการทำขนม
ลืมใส่อันนี้
เอ้า
อ่านใน
ใส่กลิ่นวานิลานิดนึง
พี่อ่านในแบบ
มาเดี๋ยว
ดิฉันล้างมือแล้ว
ใส่แค่ฝาเดียว
อ่ะฝาเดียวค่ะคุณปาคุณลูกค้าคะช่วยหน่อย
ในเว็บอื่นอาจจะมี โอ้ ลีลานี้มันช่าง หนึ่งฝานะคะ
ค่ะหนึ่งฝาค่ะ
อ๋อเริ่มไปคิดแล้วเหรอ
มา
โอ้ขออีกครึ่งฝาได้ไหมคะ
ได้
เพื่อความหอมดิฉันชอบกลิ่น
หมดขวดเลยไหมคะ
อันนั้นเยอะไปค่ะ พ่อค่ะ แย่อุ้ยหอมมากเลยอ่ะกลิ่นวานิลาหอมมากเลยนะคะ ดิฉันผอมได้เลยนะคะทำเมนู เสร็จแล้วเราอ่ะปั้นเป็นวงกลมนะคะ
ไม่รู้ป่ะโบพี่เห็นภาพเนี้ยพี่นึกถึงอะไรรู้ป่ะนึกถึงไอ้วันที่โบสูบลมไอ้ลูกบอลลูกนั้นนะ ไม่ความรู้สึกเดียวกันเลยไหมประมาณว่าอยากทำอะแต่กว่ามึงจะได้ทำอะ
ทำท่าเมื่อกี้ใหม่ดิ
มาช่วยหน่อย
ไม่ดวงมึงไม่ได้มีดวงผอมอะไม่มี
ไม่ไหวเลยกว่าแม่งจะเต็ม
อันนี้คือ
นึกว่าเป็นหน้าแจ้
โอ้โห ไม่ต่อยด้วยได้ปะ
ถ้าแจ้ดูอยู่นะคะคนรักแจ้เยอะเลย พอแล้วนะคะ ปิดอย่างนี้นะคะ อ่ะเสร็จแล้วค่ะ
พักไว้ชั่วโมงหนึ่ง
โอเคพักแบบข้างนอกนี่เลยนะไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราจะเข้ามาเราจะกลับมาดูกันค่ะเดี๋ยวเราขอไปนอนนะคะบ๊ายบาย เอาละค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะ ปั้น ตัว อุ้ยมันฟูแล้ว
แล้วก็ทำ
ตัวแป้งให้เป็นวงกลมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไล่ลมออก
อ่ะ ออกไป เฮ้ยมันน่ากลัวอยู่เหมือนกันแฮะ เรากำลังจะปั้นนะคะเราจะทำให้ได้20ดิฉันคิดว่ามันน่าจะถึง20เหมือนปั้นลูกชิ้นอยู่นะ นี่ค่ะทำให้มันเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะแล้วก็ปั้นให้เป็นวงกลมนะคะถ้าเป็นที่โรงเรียนนะคะเขาจะมีพื้นแล้วก็ให้แบบ อย่างเงี้ยทุกคน แต่นี่แบบนี้ก็ได้ ได้อยู่
แปลว่า
แต่ว่าได้ สำหรับเรา อ่ะแบบนี้ได้ปะ
ไม่ได้
<laughs>
<laughs> ทำไม
เขาเรียกว่าโดนัทตุ้ยนุ้ยอ่ะ
มันไม่กลมเลย
นี่ไงโดนัทตุ้ยนุ้ย นะคะเราจะทำการทอดนะคะเป็นแบบไส้จิ๋วแบบนี้เลยน่ารักมากเลย
ลองดูก่อนนะ
เสียงเป็นอะไร บางรูปที่สวยๆก็คือไม่ขี้เกียจแต่ว่ารูปหลังๆเริ่มขี้เกียจ
ปั้นแม่งไปเลย
ปั้นกินได้ก็กินค่ะกินไม่ได้ก็ทิ้งไป นะคะตอนนี้นะคะกะหรี่ปั๊บของเราเนี่ยก็สุกเป็นที่เรียบร้อย
โบไม่ทันละ
จะเป็นกะหรี่ปั๊บก็ได้หรือว่าจะเป็นปลาท่องโกะก็ได้ตอนนี้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โดนัท
ไม่มันเหมือนซาลาเปามันต้องโกะอ่ะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
มันได้เลย
ทุกคนมาแล้วค่ะปลาท่องโกะมามีน้ำเต้าหู้ไหมมันคือเปลี่ยนคลิปไหมปลาท่องโกะทองคำ
เออ
ปลาท่องโกะทอง
ซาลาเปา
ปลาท่องโกะทองคำแล้วกัน มาค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะเราได้ทำการทอด <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ ทอดกะหรี่ปั๊บของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งหน้าตาเขากันค่ะ
ยังไม่ครบนี่
ขอทาน้องเนยของเราเนี่ยลงไปในนี้ก่อน ขอกินเลยนะ เฮ้ยอันนี้เอาไว้ถ่ายรูปดีกว่า กินอันนี้ดีกว่า ขอกินเลยนะ ขอชิมเลยอะ ไอโมทำมันเล่น อร่อยเฉย เฮ้ย มันนุ่มอ่ะ
โอ้โห
อร่อยมากเลยบงง
ชิ้นนี้เท่าไหร่เนี่ย39 บาทเหรอที่บอก
39 บาท
ใส่ทองแล้วยัง39 บาทอีกเหรอ
ทองฟรีอ่ะ
อุ้ยฟรีอะไรล่ะจ่ายตังค์แจ้ดิ โหคำนี้อร่อยมากรสชาติเป็นไง
รสชาติมันงงมากเลยอร่อย
จะได้กินไหมวะ
อ่ะ <laughs> กินแล้วกิน เคี้ยวครับ
หืม กรุบกรุบคืออะไรอ่ะ
มันคือน้ำตาล
อ๋อไอ้ดาวดาวกรุบกรุบ
ใช่แจ๊ขอกินคำหนึ่งแล้วไปละ
อ่ะง่าย
เอ้ย
no filter อ่ะ
อร่อยปะ
แป๊บนึงแป๊บนึงมือแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยอร่อยป่ะ
เออมันอร่อยโบงงมากเลยอ่ะ
อันนี้ทองให้ซื้อต่อแจใช่ปะ
ตอนแรกไม่อร่อย
ไม่ได้ซื้อโบได้มาฟรี โบใช้ไปแค่ไม่กี่แผ่น โมอย่าใช้ทองหมดนะโม
ไม่ ไม่เดี๋ยวทำคลิปนี้
เอออย่าใช้หมดนะ
ไม่เดี๋ยวคลิปนี้เสร็จปุ๊บอะเสร็จใช่ปะลบไฟ หอมนะ
เออมันดีมากโบงง
จะกินแต่ตรงทองอะ
เออ มึงทำดีๆได้ไหม พี่นินบอกเขาไปอร่อยไหม
ไม่
อร่อยทำไม
ไอ้น้ำตาลเกล็ดน้ำตาลมันเสียวฟันมากเลย
แล้วดูหน้าแจ้ดิ
ไม่แจ้เพิ่งไปทำฟันมามันยังไม่เสร็จมันยังเคี้ยวมากไม่ได้
อ๋อ ก็พูดสิ
เออ
โอเค
แต่เนื้อแซนด์วิชเอ้ย
<laughs> ไม่ใช่ปลาต้องโกไม่ได้โดนัท
เนื้อโดนัทนุ่ม มีน้ำเต้าหู้ปะ
ไม่กะหรี่
เฮ้ยแต่เนื้อเหมือนปลาต้องโกะที่เป็นซาลาเปา เออเหมือนมาก
<laughs> ผิดสูตรนิดนึงคือแบบไปคนละสายเลย
ไม่มันเป็นปลาต้องโกะซาลาเปาที่เอาไว้กินกับน้ำเต้าหู้
ใช่ก็เนี่ยเดี๋ยวบอกโมแล้วให้ไปซื้อน้ำเต้าหู้มา
พอแจ้พูดปุ๊บอะอยากกินน้ำเต้าหู้เลยอะ
นี่ไงเดี๋ยวซื้อปลาดุก อ่ะแจ้ถือก่อน เออถือไว้
อ้าวแล้วไม่ปิดเนี่ย
เดี๋ยวถือมาแจ้สวยว่ะ
เฮ้ยนี่หน้าสดนะ
เออสวยมาก
ใช้
อ๋อเขา
เลย
ฮาดาลาโบสีขาว
ถ่ายไว้เขาจะเอาไปแคปทำหน้าปก
ใช่
มีไซส์ประมาณไหม ผ้าใครทำ
อ่ะใกล้ๆหน่อย
อันนี้คือซิเนะ
เย้เสร็จแล้วโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวครั้งหน้านะคะช่วงเมนูตามกระแสจะมาทำอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวติดตามชมนะคะวันนี้เนี่ยโดนัทจิ๋วทองคำ39 บาทของเราเนี่ยลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย